สุขใจ เมื่อได้คืนบ้านเก่า ความทุกข์ความเหงา ลาวเฮาบ่คิดอาวรณ์ ได้คืนบ้านเก่า บ้านเดิมบ้านเกิดเมืองนอน คราวนี้คงบ่อาวรณ์ ยามกินยามนอนสุดแสนชื่นใจ ก่อนนั้น เฮาได้มาเคียงข้าง คงหมู่ภาษา ลาวเฮาถือกลอุบาย เขามามางเพ เฮือนซานบ้านส่งหัวควาย สามสิบปีที่เราทุกข์ให้ ลำบากยากใจแสนทรมาน ขอบใจ ผู้นำแสนดียิ่งใหญ่ ที่ยังห่วงใย ซาลาวที่ถือเผาผลาญ พร้อมกันขับไล่ อเมริกากิโอสามาน ที่ให้มันนี้ที่ให้ประใส หัวใจมันที่มาหุกหาน บาดนี้ประเทศลาวเฮาได้ ปลดปล่อยสามวัย มีไฟสารออกพวกหาน บ้านเมืองของเรา มีคนลาวเป็นเจ้าถิ่นฐาน ภาษาใช้ชีวิตยึดมั่น ทุกคนกันทุกคนลาวเอ่ย ม่วนบ่พี่น้อง แม่หมอนทอดปลาเด้อ ทอดปลาทำกับข้าว อืม มากินนำกันเด้อ คนเฮาเกิดมาตื่นมา ให้ความสดใสกับชีวิตจิตใจตัวเองเนาะ อืมว่าสั่นซะอืม ทางนี้ก็สิทอดซีนแห้ง สิทอดแหนมเนาะ แต่เห็นลูกหลานแม่นมาแม่หมอนอันนั้นมันดิบนะว่าสั่น แม่นดิบอยู่แต่ว่าแม่กินกับเปรี้ยวแซ่บได้กินเมื่อวานนี้ แต่มื้อนี้สิทอดเอา มันมีหนังมีหยังหลายกว่านะมันบ่ได้เป็นมีเนื้อหลายนะ มันมีหนังที่สุกแล้วว่าซั่นซะแม่ก็เลยกินเมื่อวานนี้ แซ่บแซ่บ คนเฮาเนาะ ชีวิตจิตใจเบิกบานมันก็สดใส คือว่านั่นแหละ บ่เศร้าบ่มองบ่อมทุกข์ ตื่นมาให้กำลังใจตัวเอง ชีวิตการบันเทิง อยากร้องก็ร้องอยากล่ำก็ล่ำเนาะ หน่อไม้แม่มอนกำลังปรุงจะได้ฮักแกงแล้วล่ะ คนเฮาเนี่ยอย่าไปแข่งกับคนอื่น เฮาแข่งกับตัวเอง เอาชนะใจตัวเองว่าซั่นซะ อืม อย่าไปมัวเมานำสิ่งที่ ภายนอกเนาะ มันบ่ดี เอากับปัจจุบันเฮา เฮ็ดจังไดเฮาสิกินจังยังมื้อนี้เฮาสิไปไสเอากับครอบครัวเฮาเองดีก่อน อยากไปไสก็ไปเที่ยวไสก็เที่ยวคือแม่มอนน่ะ สบายใจนะ ไปก็มีความสุขสิ่งที่บ่เคยเห็นก็เห็น บ่เคยได้ไปก็ได้ไป ยังสิได้พากันทั่ว หลายๆรอบอยู่นี่เว้ากันแล้ว ยังสิพากันไป อย่างเกาะล้าน ที่คุยกันนี่สิไปเกาะล้านวันที่สิบเจ็ดสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนสิไปเกาะล้าน ค่ารถคนละพันบาท ไปกลับ ไปเกาะล้านนะ หลังจากมาอีกพักผ่อนสักพัก ก็สิไปเที่ยวบึงกาฬอีกว่าสั่นเด้ มันมีที่เที่ยวหลายทางนะ มีรถนำเที่ยวนำสายบุญที่เฮานี่แหละที่แม่มอนแม่มอนไปนี่ มีแต่สายบุญทั้งนั้นเลยที่พากันไปนี่ม่วน ก็ได้หมู่ได้ครูได้พี่ได้น้องได้เสี่ยวได้เฮยทั้งบ้านสนุกน้อยว่าสั่นซะ หลายปีแล้วล่ะ ที่คบกันมาเนาะ ทางนั้นมีเวียกหยังมีงานหยังกะ โทรมาทางนี้ ข่าวข่าวได้ไปว่าสั่นซะ คันทางนี้มีกะทางนี้ก็ข่าวทางนั้นก็มาคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อืมว่าสั่นซะอืม เป็นแนวนั้นดอก มิตรภาพไทยลาวสายพี่สายน้องหมู่เพื่อนมิตรหาย หักกันแพงกันเนาะ บ้านพี่เมืองน้องบ้านไก่เฮือนเคียงคือว่านั่นแหละ ต่างแต่ว่า มีแม่น้ำคลองขันกลางเท่านั้นละ ถ้าบ่มีแม่น้ำคลองขันกลางก็เดินไปหากันก็ได้สบายมากเนาะ
เดี๋ยวจะป้ากัน
อืม เอาเกลือบังรู้จากเบิ่ง
ป้าวะ
จะเบิ่งปลาบ่ได้เบิ่งหึงเลยใหญ่สำได้ล่ะตัวปลา
กระโดดกันเนี่ย
โอ้ยลีกคอยดีกว่านั่งดุกดิกเท่าปีโป้
กัด กัดยอดออกพริกก่อยกับนั่นโอ้
พี่สั่งบัดแน่นี่
ยอดออกพริกกัดเพิ่นตอนใหม่
โอ้ยเบิ่ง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  อันนี้ขึ้นแล้วพี่น้อง ปลาเท่าเบิ่นโอ้ยปีตาแพงแท้ ใหญ่เลยเด้เนาะเริ่มใหญ่เลย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ฮั่น เห็นบ่เริ่มใหญ่เลย
สองร้อยกว่าตัวนิดหนึ่ง
อืมสองร้อยกว่าตัวน้อยหนึ่ง
รู้ต้องมาตัว มันบ่ตายไปแล้วบัดนี้
อยู่แบบชีวิตพอเพียงเขาว่า นี่แหละ ตื่นมาก็ แย่งเครื่องปลูก แย่งปลาในบ่อเนาะมีความสุขในใจ มีมอนสิไปแข่งกับไผเด้อแข่งตัวเอง
แข่งตัวเองนี่แหละ
แข่งตัวเองเอาชนะใจตัวเองทุกมื้อนี่ถือว่ามีมอนชนะใจตัวเองแล้วเดี๋ยวนี้
แข่งตัวเอง
บ่ยุ่งเรื่องภายนอกบ่สน
แข่งตัวเองว่าเฮาสิเฮ็ดได้บ่
นะ เออว่าเสได้บ่ ถ้าเพิ่นเอิ้นอีมาเฮางมมังกรเฮาโอ้ยกูบ่มีหางบ่แม่นเด้เพิ่นบ่ได้เว้าให้กูเด้เพิ่นเว้าคนอื่นแม่นบ่
กินได้บ่
เพิ่นบ่ด่าข่อยมาเพิ่นด่าคนอื่นหมานี่มันคิดแบบนั้น อืมนี่ลูกชายข่อยนี่ลูกชายข่อยคนหล่อได้ลูกชายหล่อๆได้งามแท้ๆหล่อแท้ๆขึ้นฮอดบักดีโดเด
ทอด้สักเดือนหนึ่งว่ะ
ขึ้นฮอดมันเด้ดีโดน่ะนะใหญ่กว่านี้
ทอดอยู่แล้วเดือนหนึ่งเขาปล่อยมันใช่ไหม
เออฮอดแล้วเดือนหนึ่งปลานี่ ได้แล้วเดือนหนึ่ง ใหญ่เลยเด้เนาะจำมันอะไร อยากซ้ำมัน โปรตีนเลยเด้ บรรยากาศข้างนอกสดใสแดดสดใส ลูกชายข่อยสิเตรียมตัวไปไสนี่ ฮะ
เขาดมก็พี่น้องเลย ตัดพื้น
ตัดพื้นบ่ เอออันนั้นก็เท่ามี เด็กน้อยในหมู่บ้านนี่แหละมาลินพี่น้องเอ้ยคือโจรนี่มันเห็ดค่ะ งุ่มหนางุ่มตาจักมือได้เพิ่นจะหายทานเพิ่นนี่ เมื่อคืนนี่ก็ลูกชายขอยตัดอันนี้แหละจี๊ดจัดจี๊ดจัดจี๊ดจัดตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเมียน ขวดตัวนั้นแล้วก็จะเอาตัวนี้ลงต่อ เตาถ่าน ชีวิตพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว ความหวังที่เคยเพิดเพลว ฉันลืมหมดแล้วไม่อยู่ในใจ มันเป็นอดีตไม่คิดจะคืนฟื้นใหม่ ดีแล้วต่างคนต่างไป กลับมาทำไมทำไมต้องมา ก็เมื่อวันนั้น ที่ฉันนอนบนเธอไว้ นี่รังเทพเป็นเทพตายยังทิ้งฉันไปต่อหน้าต่อตา พอมาวันนี้ ใจฉันเริ่มดีขึ้นมา เธอจะกลับคืนมา เหมือนฉันเป็นศาลาริมทาง ใจคน หนึ่งคนก็มีหนึ่งใจ เธอจะทำลายทำลายมันสักกี่ครั้ง ถ้ายังไม่พอกลับหัวใจที่พาให้พัง เหลือลมหายใจอีกอย่าง ถ้าหากเธอยังต้องการ กลับมาทำไม ขอความเห็นใจสักครั้ง ไม่ขอยืดเยื้อเรื้อรังเห็นใจฉันบ้างคิดว่าสงสาร อย่ากลับมาเลยฉันเคยเศร้าทรมาน ขอร้องให้เห็นใจกัน อย่าหันกลับมาอีกเลย อ้า บ่ไผ่อ่อยข่อยเนาะ ไผ่ใหม่แล้วอันนี้ บ่ขีบอ่อยข่อยเนาะเท่าห้ำก็ได้ โอ้ย ไข่สิใหม่แล้วเนาะปลาขอยพี่น้องเอ้ยอืม บ่ใหม่ดอกเนาะพอดีมันเหลืองแหมๆกรอบๆนี่พอดีเหลืองอ้อยหอย พอดีเหลืองอ้อยหอย ทอดแหนมเด้อพี่น้องเด้อ ทอดแหนม ว่าสุกมันสิแซ่บก็แบบใดอีกตอนมันดิบมันก็แบบหนึ่งมันดิบมันมีแต่หนังมันไม่มันยังกินได้นะ ก็ไปหาแหนมน่ะแม่มอนกินได้กินดิบกินยังกินได้ค่ะเป็นแหนมเป็นห่อสมห่อหยังอะนะมันเป็นแล้วนะ แม่มอนกินได้ ถ้าว่าดิบอย่างอื่นแม่มอนคือบ่กินเด้อ บาดนี้ก็มาทอดเนื้อโตเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อแห้ง โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ ถ่ายนั่นถ่ายนี่ ชีวิตสดชื่นตื่นมาก็ส่งเสียงเพลงให้ลูกให้หลานฟัง เนาะ โอเคไปเบิ่งคลิปกินต่อเด้อพี่น้องเด้อ บายโชคดีปีใหม่ พระเจ้าให้พรนะแม่น